สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่า ไอ้เรื่อง การเกษตรนะครับ กระทรวงเกษตรนะครับ ที่จ่ายตัง ไอ้ เงิน เยียวยานะครับ มาตรการนะครับที่ผ่านจาก ประชุมครม.นะครับ ที่ภูเก็ตนะครับ เดือนละ ไอ้ขอโทษครับไอ้จะช่วยชาวนาก่อนเดือน ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อไร่นะครับ วันนี้จะมาถามความกระจ่าง จากโฆษกกระทรวงเกษตรนะครับ เอาขอโทษครับโฆษกไอ้ของธนาคารธกสนะครับ ว่าจะให้เมื่อไหร่นะครับ เมื่อเมื่อไหร่ ให้วันไหนนะครับ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวฟังครับ ฟังรายละเอียดได้เลยครับ
เลยเนี่ยต้องขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวนาปี สำหรับฤดูการผลิตในสองพันร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่
ครับ
นะครับซึ่งทางกระทรวงเกษตรเองได้ให้ผู้ปลูกข้าวนะครับได้ลง สามจนถึงสามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
หนึ่งหนึ่งเมษาใช่ไหมฮะท่านครับ
มีมี แรก หนึ่งเมษาย
หนึ่งเมษาสองพันห้าร้อยหกสิบสามถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
น ถูกต้องครับถูกต้องครับนี่ก็หลังจากเกษตรกรขึ้นทะเบียนไว้แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็จะแจ้งนะครับ กับกรมส่งเสริมว่าจะเก็บเกี่ยวข้าวกันช่วงไหน
ครับ
นะครับทีนี้จาก การประชุมของคณะอนุกรรมการกลางกำหนดราคาเกณฑ์อ้างอิงเมื่อวานเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ได้เคาะราคามาว่า อย่างนี้ครับคุณอนุวัฒน์
ครับ
นะข้าวที่ ประกันรายได้ห้าชนิดเนี่ยความชื้น
ครับ
ข้าวเปลือกหอมมะลิประกันตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ครับ
ครัวเรือนละไม่เกินสิบสี่ตัน นะครับ
ครับ
ส่วนข้าวหอมมะลินอกพื้นที่เนี่ยประกันตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครัวเรือนไม่เกินสิบหกตัน
ครับ ครับ
ส่วนข้าวเปลือกเจ้าราคาประกันตันละ หนึ่งหมื่น บาทครัวเรือน ละไม่เกินสามสิบตัน
ครับ
ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีประกันตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
ครับ
ครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบห้าตัน
ครับ
แล้วก็สุดท้ายข้าวเปลือกเหนียวราคาประกันตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครัวเรือนละไม่เกินสิบหกตันนี่เป็นราคาที่รัฐบาลประกันเพื่อให้เกษตรกร
ครับ
มีแรงจูงใจแล้วก็มีกำลัง นะครับที่จะผลิตและมีกำไรพอจะอยู่รอดนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ราคาข้าวตกต่ำมาก
ใช่ใช่ครับจากนั้นเนี่ยนะครับคณะกรรมการ กำหนดเกณฑ์ราคากลางอ้างอิงเนี่ย
ครับ
ก็ได้เคาะราคานะครับโดยใช้หลักคร่าวๆอย่างนี้ครับใช้ราคาข้าวเฉลี่ยจากสามแหล่ง
ครับ
ย้อนหลังเจ็ดวันนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสารเฉลี่ยของกรมการค้าภายในข้าวเปลือกเฉลี่ยของกรมการค้าภายใน
ครับ
แล้วก็ข้าวเปลือกเฉลี่ยของสมาคมโรงสีสามส่วนเนี่ยครับมาหา
อันนี้ถ้ามีข้อสงสัยก็
ครับ
ราคากลาง
ไปสอบถามที่
ครับ
นะครับที่จะกำหนดเกณฑ์อ้าง
ธนาคารเพื่อการเกษตรของเรา
นะครับจึงสรุปกันเมื่อวานนะครับท่านผู้ฟังต้องต้อง
ในเขต การดูแลของธนาคารเพื่อ
จดจำกันไว้นะครับ
ครับ
เมื่อวานเนี่ยเป็นงวดแรกครับ
การเกษตรนะครับ ที่เราได้ไป
กำหนดราคาอย่างนี้นะครับ ทุกประเภทเนี่ยได้รับเงินชดเชยหมด
มี สมุด
ครับ
นะครับ
บัญชี
ข้าวเปลือกหอมมะลิเนี่ยได้รับเงินชดเชยนะครับตันละ
ไว้ใกล้บ้านนะครับ
สองพันเก้าร้อยสิบเอ็ดบาทสิบเจ็ดสตางค์
ครับ
นะครับนี่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับส่วนข้าวหอมมะลินอกพื้นที่เนี่ย
ก็ประมาณ สิบหก นะครับ
สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทสี่สิบห้าสตางค์
สิบหก พฤศจิกา ก็จะเริ่มเข้า
ครับ
นะครับต่อตัน
แล้วครับ สำหรับคนที่
ส่วนข้าวเปลือกเจ้านะครับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสองบาทสามสิบหกสตางค์นะข้าวหอมปทุมธานี
เกี่ยวก่อนวันที่แปดพฤศจิกายนนะครับ หกสาม นะครับ
หนึ่งพันหกสิบ
ครับ
นะ เก้าสิบหกสตางค์แล้วก็สุดท้ายนะครับข้าวเปลือกเหนียว สองพันแปดสิบ นะครับนี้ก็จะเป็นราคาที่กำหนดมาซึ่งจะกำหนดกันทุกๆเจ็ดวันนะครับ
ครับ
ทั้งนี้
ก็มีข้อสงสัยก็โทรไปสอบถามที่ธนาคารธกสได้เลยนะครับ
ก็จะเป็นส่วนของเกษตรกรที่ได้แจ้งว่าจะเก็บเกี่ยวกันตั้งแต่นะครับหลังผลผลิตได้
หรือไปติดต่อเองได้เลยนะครับ
นะจนกระทั่งถึงวันที่แปดพฤศจิกาครับ
ก็สอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ
ถึงแปดพฤศจิกาใช่ไหมฮะ
นะก็คือ ใช่ครับจะมีครัวเรือนเกษตรกรทั้งสิ้นนะครับ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน ครัวเรือนโดยประมาณนะครับ
ครับ
ที่จะได้รับเงินชดเชยครั้งนี้ วงเงินชดเชยทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ เก้าพันสี่ร้อย ล้าน
ครับ
นะครับนั้นก็ พี่น้องก็จะตั้งตารอฟังแล้วเงินนี้จะโอนเข้าเมื่อไหร่
ใช่ครับ
นะครับ เกษตรกรนะส่วนใหญ่เนี่ยจะมีบัญชีเงินฝากกับธกสแล้ว
ครับ
นั้นในงวดที่หนึ่งเนี่ยธกสนะครับเมื่อได้รับ ข้อมูลจาก กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับเงินก็จะจ่ายชดเชยเข้าบัญชีเกษตรกร ภายในนะครับประมาณคาดการณ์ว่าภายในสัปดาห์หน้าวันจันทร์ที่สิบหกพฤศจิกายนเนี่ยนะครับก็จะเป็นการทยอยเงินเข้าบัญชีโดยตรงถึงมือเกษตรกรผู้ที่ลงทะเบียนครับนี่ก็จะเป็นตัวคร่าวๆว่าราคาประกันหักกลบนะแล้วก็ชดเชยส่วนต่างกันนะตามที่กระผมได้นำเรียนครับคุณอนุวัฒน์ครับ
ครับ นั่นหมายความว่าคนที่ก่อนหน้านี้ที่จะได้ก็คือว่าคนที่ได้แจ้งลงทะเบียนกับทางเกษตรเอาไว้ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงสามสิบเอ็ด
ต้อง
ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันนี้คือแจ้งปลูกถูกไหมฮะ
แจ้งปลูกครับในการแจ้งปลูกเนี่ยคุณอนุวัฒน์นะครับหลังจากแจ้งปลูกเนี่ยเกษตรกร
ครับ
หรือไม่ก็ไปสอบถามที่
จะต้องบอกนะครับว่า ตัวเนี่ยจะคาดการณ์ว่าจะเก็บเกี่ยว
เกษตร จำอำเภอนะครับ
ครับ
นะข้าวกันช่วงไหนซึ่งปกติก็
ที่ดูแลท่านอยู่นะครับ หรือไม่ก็
บวกไปสามเดือนเศษๆเนี่ยนะครับ
เกษตรจังหวัดนะครับ
ครับ
เกษตรกรก็จะคาดวันเก็บเกี่ยวฉะนั้นห่วงเวลาที่ได้นำเรียนไปเนี่ย
โทรรัวไปเลยครับ
ครับ
เกษตรกรจะได้รับการชดเชยนะครับ
ถ้าไม่ก็โทรไปถาม
จนกระทั่งถึงวันที่แปดพฤศจิกายนนี่เป็นรอบแรก
ที่กระทรวงเกษตรเลยก็ได้นะครับ
ครับ
จะเห็นว่ารอบแรกเนี่ยจำนวนเกษตรกรที่
ธนาคารธกสสำนักงานใหญ่ก็โทร
แปดแสนกว่า
ได้ลง
ไปติดต่อ
คน
ทะเบียนแล้วก็คาดว่าจะได้รับ
สอบถามได้เลยนะครับ
ค่อนข้างถือว่าค่อนข้างมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวพื้นภาคกลางนะ
สองแหล่งนี้ครับ ที่ดูแลครับกระทรวงเกษตรกับ
ครับ
เปลือกข้าวข้าวหอมปทุมพวกนี้เพราะว่าข้าวหอมมะลิบางส่วนก็เริ่มจะทยอยออกก็คงจะเป็นงวดที่สองงวดที่สามงวดที่สี่ต่อกันไปครับทุกๆเจ็ดวันเนี่ยก็จะมีการประกาศราคาอ้างอิงนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งซึ่งเราไม่ทราบนะครับในสัปดาห์หน้าราคาอ้าง
ธนาคารเพื่อการเกษตรนะครับ โทรไปได้ทุกสาขาครับ ถ้าสายว่างครับ โทรไปติดต่อสอบถามดูครับ
อาจจะเปลี่ยนใหม่
อาจจะเพิ่มอาจจะเพิ่มหรือลดลงนี่ก็ขึ้นอยู่กับสภาวะกลไกตลาดของราคาข้าวโดยรวมซึ่งอาจจะมีคณะอนุการกำกับและกำหนดหลักเกณฑ์อ้างอิงประชุมกันกำหนดราคากันทุกสัปดาห์ครับ
ครับครับนั่นหมายความว่าท่านท่านโฆษกครับคนที่เก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงที่ถึงก่อนก่อนจะวันที่แปดพฤศจิกายนนี้ก็สบายใจได้ว่ารอบแรกคุณจะได้ชดเชย
ครับ ใช่รอบแรกได้แน่นอนครับได้แน่นอน
ครับ
อ่าก็
ไม่ว่าจะไปขายไปขายลงสีไหนก็ได้ถูกไหมฮะ
โอนเข้าบัญชี อ่าถูกต้องครับคือครั้งนี้ผมขอเอ่อ
ก็อย่าลืมไป เอาสมุดบัญชีธนาคารไปไอ้นี่ดูนะครับ ไปจ็อบดูนะครับ เอาไป
ครับก็คือพูดง่ายๆคือถ้าขายเสร็จแล้วเนี่ยรอประมาณสักสามวันตามที่ธกสกับวันทำการถูกไหมฮะ
เดินบัญชีดูครับ ประมาณวันที่สิบหกพฤศจิกาหกสามนะครับก็จะเริ่มเข้าครับ เพราะเข้าใจครับ ชาวนาอย่างพวกเรามันก็บางทีเงินทองก็ขาดไม้ขาดมือครับ ก็วันที่สิบหกครับ ก็เริ่มไปสมุดไปจ็อบดูได้ครับ ไปเดินบัญชีดูนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะมีความคุ้นชินแล้วครับแล้วที่ยิ่งมีตัว แอปพลิเคชันที่เรียกว่า บี เอ ซี Connect เนี่ยเกษตรกรลูกค้าก็จะรู้ฮะพอเงินโอนเข้าปั๊บมันมีสัญญาณออกเลยว่าเงินโอนเข้าแล้วไม่ต้องมาที่สาขา
ครับ ครับ อ่า
ระบบพวกนี้วันนี้เรารณรงค์ให้พี่น้องเกษตรกรเข้าสู่ในยุคของดิจิทัลครับคุณอนุวัฒน์ครับ
ครับทีนี้มีคนถามเยอะเลยฮะท่านโฆษกครับนี่ฮะส่งข้อความมาเยอะเลยไร่ละห้าร้อยให้ไร่ละห้าร้อยได้เมื่อไหร่ได้เมื่อไหร่
ครับครับก็ถือโอกาสนี้นะครับครม.ได้เห็นชอบในการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในฤดูการผลิตนี้เช่นกันครับโดยจะจ่ายเงินเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับในอัตราไร่ละห้าร้อยบาทไม่เกินครัวเรือนละยี่สิบไร่
ครับ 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 อืม
กล่าวคือครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ใช่ครับ
นี้ก็จะเป็นการจ่ายในเบื้องต้นนะครับวงเงินทั้งสิ้น สองหมื่นแปดพันสี่สิบหก ล้านนี่เป็นเงินจ่ายขาดก็จะเป็นข่าวดีกับพ่อแม่พี่น้องอีกเหมือนกันนะครับว่าในช่วงที่จะต้องเก็บต้องเกี่ยวมันจะเป็นต้องมีค่าจ้างแล้วแต่ในนั้นข้าวที่มีบางส่วนยังเป็นความชื้นยังไม่ได้ที่จะเข้าร่วมโครงการก็อาจจะมีค่าแรงค่าขนย้ายค่าบรรจุเนี่ยรัฐบาลก็มาช่วยนะครัวเรือนละไม่เกิน
ครับ อ่าใช่ครับ
หนึ่งหมื่น บาท
ครับ
นะครับพื้นที่ใครจะมากเท่าไหร่แต่ว่าแน่นอนครับรัฐบาลก็ช่วยได้ไม่เกินยี่สิบไร่
ใช่ครับ
ไร่ละห้าร้อยนี่ก็ประชาสัมพันธ์นะครับข่าวดีๆนะ
ครับ
หอกระจายข่าวต่างๆก็จะประชาสัมพันธ์นอกเหนือจากนั้นก็ที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านก็จะเป็นเครือข่ายที่จะเป็นช่องทางข้อมูลข่าวสารดีๆแล้ววันนี้นะครับรายการคุณอนุวัฒน์จัดให้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ที่ให้ทำให้ ผู้
ครับ
ราชการได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารจากส่วนราชการโดยเฉพาะธกสครับ
ครับครับหลายคนถามเลยได้เมื่อไหร่ครับท่านโฆษกครับ
อันนี้คงคงอีกน่าน่าจะอีกสักสัปดาห์เศษๆก็เช่นกันฮะรอตัวเลขจากกรมส่งเสริมนะครับว่าทั้งหมดที่ขึ้นทะเบียนไว้นะสำหรับผู้ปลูกข้าวนี่สักเท่าไหร่ยังไงอันนี้ก็
ครับ
ไม่ไม่ไม่สลับซับซ้อนนะครับได้จำนวนรายชื่อ แล้วก็เราก็โอนเข้าบัญชีเลยแล้วก็นัดหมายอย่างที่บอกนะฮะนัดหมายสักสองสามส่วนแล้วท่านก็อาจจะเป็นเดือดร้อนก็ค่อยมาถอนนะครับ
ครับ
การถอนนี่ย้ำเน้นนะครับไม่มีการไปเดินเรี่ยไรหรือไปเดินแจกกันนะครับท่านต้องมาติดต่อทำธุรกรรมกับธนาคารแล้วหรือไม่งั้นก็จากตู้
อืม
เอ ที เอ็ม ที่ท่านคุ้นชินอยู่แล้วนะครับพอเวลามีเงินเข้ามีข่าวดีๆอย่างเงี้ยก็จะมีมิจฉาชีพฮะ
ออกมาเยอะเลย
ที่แอบอ้างบ้างอันนี้ก็ถือถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์นะครับทั้งหมดเนี่ยรัฐบาลต้องการให้เม็ดเงินทุกบาททุกสตางค์ถึงมือพี่น้องเกษตรกรอย่างครบถ้วนถูกต้องแล้วก็รวดเร็วครับคุณอนุวัฒน์ครับ
ครับ ครับท่านโฆษกครับผมขอถามย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับไร่ละห้าร้อยไม่เกินครัวเรือนละหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยคือจริงๆแล้วตอนนี้ถ้าสรุปคือเรารอตัวเลขที่ชัดเจนของกรมส่งเสริมการเกษตรจากกระทรวงเกษตร
ถูกต้องครับถูกต้อง ครับคุณอนุวัฒน์ครับถูกต้องครับครับ
ซึ่งถ้าถ้าตัวเลขจากกรมส่งเสริม
แล้วก็จะรีบดำเนินการนะครับครับ
ครับ ถ้าตัวเลขส่งเสริมกรมจากกรมส่งเสริมมาถึงปั๊บเนี่ยทางธกสประชุมเสร็จปั๊บถ้าจะคาดการณ์คือพฤศเดือนพฤศจิกายนนี้ห้าร้อยบาทจะได้ไหมครับ
ครับ น่าน่าจะได้นะครับน่าจะได้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยอาจจะอาจจะสัปดาห์หน้าจะมีข่าวดีพร้อมๆกันก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้มีมติครม.รองรับแล้วรอเพียงข้อมูลต่างๆที่กรมส่งเสริมการเกษตรจะมาให้เราธกสก็จะทำหน้าที่เหมือนแคชเชียร์นะครับโอนเงินเข้าประสานให้ท่านมารับแล้วก็ยืนยันความถูกต้องสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ข้อมูลเดิมยังมีเพียงแต่อัปเดตกันเท่านั้นเองฮะ
ครับ ครับ ครับ
ว่าครัวเรือนเกษตรกรพี่น้องคราวที่แล้วเยียวยาเกษตรกรสามเดือนเดือนละห้าพันนี่ก็ถือว่าเป็นฐานข้อมูลหนึ่งนะครับแต่อันนี้ต้องไปสัมพันธ์กับผู้ที่ลงว่าปลูกข้าวจำนวนข้าวเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาคำนวณเป็นจำนวนเงินที่จะโอนเข้าบัญชีครับคุณอนุวัฒน์
ครับผมสรุปให้ง่ายๆสั้นๆนะครับห้าร้อยบาทพฤศจิกายนนี้เกษตรกร รอได้เลยถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับครับ
อ๋อนี่แหละฮะหลายคนบอกค่อยสบายใจหน่อยแสดงว่าสัปดาห์หน้าผมก็